ช่วงสุดท้ายนี้นะครับจะพาทุกท่านที่สนใจเรื่องของการลงทุนในกองทุนประเภท REIT เนี่ยนะครับที่ได้อัตราผลตอบแทนสม่ำเสมอ ไปฟังเรื่องราวของตัว WHART กันว่าน่าสนใจอย่างไรบ้างครับ
เชิญค่ะ
คุณผู้ชมคะโครงสร้างพื้นฐานด้านโลจิสติกของไทยมีอัตราการเติบโตที่น่าสนใจในช่วงที่ผ่านมานะคะและเป็นโอกาสการลงทุนที่น่าจับตาละค่ะจึงเป็นที่มาของรายการเราในวันนี้นะคะเราจะมาติดตามการเพิ่มทุนประจำปี 2566 ของ Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์และสิทธิการเช่า WHA Premium Growth หรือว่า WHART ค่ะไฮไลท์ของทรัพย์สินในการเพิ่มทุนครั้งนี้และโอกาสการสร้างผลตอบแทนเป็นอย่างไรไปพูดคุยกันค่ะกับคุณจรีพรจารุกรสกุลประธานคณะกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท WHA Corporation จำกัดมหาชนในฐานะเจ้าของทรัพย์สินและผู้บริหารอสังหาริมทรัพย์ภายใต้กลุ่มบริษัท WHA Corporation จำกัดมหาชนและคุณอนุวัฒน์จารุกรสกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท WHA Real Estate Management จำกัดในฐานะผู้จัดการกอง Trust ของ Trust WHART ค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ ขอเริ่มต้นกันที่มุมมองกันก่อนเลยค่ะคุณจรีพรคะต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยนะคะประเทศไทยเป็นสปอตไลท์ของชาวต่างชาตินะคะให้ความสนใจในการเข้ามาลงทุนค่อนข้างมากในมุมมองของคุณจรีพรเองการเติบโตของนิคมอุตสาหกรรมเป็นยังไงบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของโลจิสติกแล้วก็คลังสินค้าค่ะ
ต้องเรียนว่าถ้าในภาพทางด้านตัวนิคมอุตสาหกรรมหรือภาพการลงทุนจากต่างประเทศหรือ FDI นะคะ
ค่ะ
ต้องเรียนว่าโอ้ดีที่สุดในรอบที่ไม่ทราบว่ากี่สิบปี ต้องพูดอย่างนี้เลยนะคะ
อืม
ซึ่งมันเกิดจากการที่พี่เคยเรียนให้ทราบมาตลอดแล้วว่าไอ้การเคลื่อนย้ายฐานทุนครั้งใหญ่ของโลกในรอบนี้นะคะ
ค่ะ
เกิดจากที่เขามีปัญหาทางด้านตัว geopolitics เรื่อง trade war ต่างๆขึ้นมา
อืม
ทำให้ยอดขายที่ดินในนิคมอุตสาหกรรมปีที่แล้วเรา all time high ปีนี้มันจะสูงกว่าปีที่แล้วอีกนะคะยิ่งตอนนี้เราได้รัฐบาลใหม่คือท่านนายกเศรษฐาใช่ไหมคะท่านได้โอ้โห
ค่ะ
active มากท่านเดินทางไปต่างประเทศดึงเรื่องการลงทุนเข้ามานะคะซึ่งท่านก็ไปทางด้านตัวอเมริกาอยู่ตอนนี้ที่ซานฟรานซิสโกในงานเอเปกใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ที่จะเป็นแอปโพสต์ทางด้านบริษัท tech company ต่างๆขึ้นมาที่เตรียมเข้ามาตรงนี้ขึ้นมา
อา
ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านของพวกเราเองเนี่ยก็มีการดึงทางด้านกลุ่มทางด้านยานยนต์มาเพิ่มก็คือกลุ่ม EV เข้ามาตรงนี้ขึ้นมาเป็นภาพที่ดีมากๆเลยในภาพนิคมอุตสาหกรรมเรื่องการลงทุนต่างชาตินะคะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ค่ะเดียวกันมันจะส่งผลต่ออย่างภาคโลจิสติกยังไงต้องเรียนว่าพอมันเกิดเรื่อง
อืม
production เรื่องการผลิตขึ้นมาแล้วสิ่งที่จะตามมาคือโลจิสติกนะคะซึ่งปกติแล้วในกลุ่มโลจิสติกของเราเนี่ยสินค้าหลักๆหรือลูกค้าหลักๆของเราก็จะเป็นกลุ่มทางด้านตัว
อา
FMCG ใช่ไหมคะหรือทางด้านตัว
ค่ะ
consumer goods นะคะทางด้านตัว healthcare ใช่ไหมคะ auto ตอนหลัง auto ก็ตามและมีกลุ่ม
อืม
e-commerce ด้วยขณะเดียวกัน auto เริ่มโดดเด่นขึ้นมาแล้วนะคะตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็มีลูกค้าเราอย่างเช่นเมื่อปีที่แล้วเราก็มีการปิดดีลนิคมอุตสาหกรรมปิดดีลเรื่อง
ค่ะ
BYD ได้ใช่ไหมคะกลุ่มทางด้านตัว
อืม
part ของทางด้านโลจิสติกของทางด้านกลุ่มที่ทำเรื่อง BYD ก็สนใจที่จะมาใช้ทางด้าน logistics facility ของเราในขณะเดียวกันกลุ่มลูกค้ารายใหม่ที่เตรียมเข้ามาสร้างโรงงานในประเทศไทยตอนนี้ก็เริ่มคุยต่อแล้วค่ะเรื่องภาพโลจิสติกจะเป็นยังไงต่อค่ะของ
ค่ะ อา
WHA เราเหมือนกับ total solution นะคะเรามีทุกอย่างเข้าไปให้นำเสนอเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะ
ค่ะถือเป็นโอกาสการเติบโตที่ เป็นครั้งใหญ่ของประเทศไทยนะคะแล้วก็เป็นโอกาสการเติบโตของ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
WHA Group ด้วย เป็นที่มาของการที่เราจะขยับขยายนะคะในการขายทรัพย์เข้าสู่กอง Trust ด้วยใช่ไหมคะสำหรับ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
Trust WHART ในครั้งนี้เนี่ยนะคะ เรามีนโยบายในการขายทรัพย์ยังไงบ้างคะ
ต้องเรียนว่าของเรา WHA Group เองเนี่ยของเรา policy ของเราเนี่ยจะมีการ
ค่ะ
monetize หรือขายทรัพย์เข้าทางด้านตัวกอง REIT
อืม
WHART ทุกปีอยู่แล้วนะคะที่ผ่านมาเราทำต่อเนื่องมาโดยตลอดเลย
ค่ะ อืม
จนทั้งกอง REIT WHART ตัวนี้น่าจะใหญ่ที่สุดแล้วล่ะนะคะ
ค่ะ
asset น่าจะมารวมแล้ว
50,000 กว่าล้านนะครับ
50,000 กว่าล้านแล้วนะคะถ้าเพิ่มรวมรอบนี้เข้าไปน่าจะแตะ
ใช่ครับ
60,000 ล้านไหมคะ
น่าจะประมาณรวมปีนี้รวมเป็น 55,000 ครับผมก็ถือว่าเป็นกอง
เป็น 55,000 ขึ้นไป
REIT อุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ
นะครับ
เพราะว่าภาพ
า
WHA Group ยิ่งโตเท่าไหร่กอง Trust ก็โตตามเท่านั้นนะคะนั้นตัว
ค่ะ
asset ของเราส่วนมากคือว่าของเราต้องไป sign contract กับทางลูกค้าให้เรียบร้อยก่อน
อือฮึ
สร้างอาคารจนลูกค้าเข้ามาอยู่เรียบร้อยแล้วทั้งหมดแล้วเนี่ยมีรายได้แล้วเนี่ยเราก็มีการโอนตัว asset เข้าตัวขายโอนขายเข้าตัวกอง REIT ไปนะคะในเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะ
ค่ะ อานะคะแล้วมุมมองต่อการลงทุนใน
ค่ะ
Trust ล่ะคะในมุมมองของคุณจรีพรเองเรามองยังไงบ้างคะ
โอ้พี่ว่าช่วงนี้ดีมากเลย
ค่ะอือฮึ
ต้องเรียนว่ากอง Trust WHART นี่มีการจ่ายปันผลสม่ำเสมอมาตลอดเลยนะคะเพราะพี่เองก็ต้องเรียนว่าพี่ก็เป็นผู้ถือหน่วยในกอง Trust เช่นกันนะคะ
ค่ะ อะฮะ ค่ะ
แต่ละปีที่มีการจ่ายปันผลมานี่คือ70กว่าสตางค์ใช่ไหม 76 77 สตางค์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับปีที่แล้วนี่เราจ่าย all time high ด้วย
นี่เห็นไหมคะนี่ยิ่ง
อืม
2-3 ปีก่อนที่มีปัญหาเรื่องโควิดขึ้นมาของเราก็ไม่เคยจ่ายตกเลยนะคะแล้วก็มัน 70กว่าสตางค์มาตลอดเลยแต่ช่วงนี้ภาวะตลาดหุ้นไม่ดีราคาหุ้นตกใช่ไหมคะทางด้านตัวราคาหุ้น
ค่ะ ค่ะ อืม
WHART ก็ตกออกมาเช่นกันแต่ว่าต้องเรียนว่ามันเลยกลายเป็นว่าไอ้ตัวผลยิวเนี่ยมันจะดีมากๆเพราะว่าทางด้านกองก็ยังจ่ายปันผลใกล้เคียงเดิมนะคะพอราคามัน
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
drop ลงมาแปลว่าตัวยิวเนี่ยแตะ 8-9% เลยนะคะตอนนี้
อา
มันจะดีอะไรกว่านี้แล้วในการที่จะออมเงินโดยที่แถมว่าไอ้ตัวกองทุนนี่มีความมั่นคงมากๆมีการจ่ายปันผลทุกไตรมาสมาโดยตลอดเลยค่ะ
ค่ะ นะคะกลายเป็นโอกาสที่ดีสำหรับนักลงทุนไปด้วยซ้ำไปนะคะที่จะมีโอกาสได้รับทั้งโอกาสใน
ใช่ค่ะ
Capital Gain ในอนาคตข้างหน้าแล้วก็เรื่องของ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
Yield ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เรามาลงลึกในรายละเอียดบ้างค่ะคุณอนุวัฒน์คะสำหรับการเพิ่มทุนประจำปี 2566 นี้เราเอาทรัพย์อะไรมาบ้างแล้วมันมีความน่าสนใจยังไงบ้างคะ
ก็ต้องเรียนว่าทรัพย์ในปีนี้ก็ยังเป็นทรัพย์ที่มีคุณภาพเช่นเดิมนะครับแล้วก็อยู่ในทำเลที่ต้องบอกว่าเป็นทำเลโลจิสติกเลยแหละ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งการขนส่งด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งบางนาตราดแล้วก็โซน EEC
อืม
นะครับก็อย่างที่พี่จูนได้เรียนว่าโซน EEC นี่ก็เป็นโซนที่ ได้รับความสนใจมากนะครับซึ่งเราเองก็มี
ค่ะ
target ในการที่จะ acquire asset ตรงนั้นนะครับก็ปีนี้นะครับเรามี3โครงการที่เราจะเอาเข้ามานะครับก็2โครงการก็อยู่บางนาตราดนะครับอีกโครงการนึงก็จะอยู่โซน
อืม
EEC นะครับซึ่งต้องบอกว่าทั้ง3โครงการนี้ก็เป็น3โครงการที่เราเคยลงทุนอยู่แล้วในปีก่อนๆนะครับในปีนี้ของแต่ละโครงการก็จะเป็นเฟสถัดๆไป
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับซึ่งเราเองก็รู้ nature รู้ demand ดีอยู่แล้วนะครับผมก็เลยมองว่าเป็น asset ที่มีคุณภาพนะครับผมและ
ค่ะ
จะมี1โครงการด้วยนะครับที่เราลงทุนในตัวอาคารที่เป็น Green Building นะครับเรามีอาคารที่ได้รับการ
อืม
Certify จาก LEED ที่เป็น Level Gold เลยทีเดียวนะครับตรงนี้มันก็จะเข้ากับเรื่อง
ค่ะ
ESG ที่ทั้ง WHA Group เองทั้งกอง REIT WHART เองเนี่ยก็ให้ความสำคัญ
อือฮึ
นะครับซึ่ง3โครงการในปีนี้ก็จะมีพื้นที่รวมเนี่ยประมาณ 142,000 ตารางเมตรนะครับแล้วก็มีตัว Value เนี่ยก็ประมาณ 3,500 ล้านบาท
ค่ะ
นะครับผมก็มีผู้เช่าที่ดีด้วยนะครับอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมทั้งในกลุ่มของ
อือฮึ
Third Party Logistics นะครับแล้วก็ในกลุ่มของผู้ผลิตอาหารสัตว์นะครับคืออย่างบริษัท Perfect Companion Group อย่างบริษัท Schenker เองก็เป็น
ค่ะ
Third Party Logistics ที่เป็นผู้เช่าเราอยู่แล้ว
อือฮึ
นะครับในปีนี้เรายังมีผู้เช่าที่เป็น Logistics ของญี่ปุ่นที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงอย่าง Nippon Express เข้ามาอีกนะครับก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
asset ใน ที่ดีมากละกันนะครับสำหรับปีนี้นะครับ
อือฮึ ค่ะถือเป็นโอกาสที่เป็นทรัพย์ที่มีการเติบโตที่น่าสนใจแล้วก็ยังเน้นไปในเรื่องของการเติบโตอย่างยั่งยืนด้วยนะคะทีนี้มาถึงภาพรวมปีนี้พอขยายการเพิ่มทุนไปแล้วภาพรวมของกองที่เมื่อสักครู่นี้คุณจรีพรบอกว่าใหญ่ที่สุดแล้วนะคะตอนนี้ภาพรวมเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ก็ต้องเรียนว่าณปัจจุบันนะครับกอง REIT WHART เนี่ยเป็นกอง
อือฮึ
REIT นะครับที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับสำหรับ
ค่ะ
REIT อุตสาหกรรมนะครับซึ่งถ้าเกิดนับตัว
อือฮึ
Market Cap ด้วยเนี่ยที่เรามีอยู่ประมาณ 30,000 กว่าล้านเนี่ยก็ถือว่าเราเป็นกอง REIT ที่ใหญ่สุดในประเทศ
ค่ะ
นะครับณปัจจุบันเองเนี่ยเรามีพื้นที่นะครับภายใต้การบริหารประมาณสัก 1.74 ล้านตารางเมตรนะครับผมก็ใน 1.7 ล้านตารางเมตรเนี่ยครึ่งกว่าๆนะครับเกือบ 60% เนี่ยจะเป็นโครงการที่เป็น
ค่ะ
Build to Suit ด้วย
อือฮึ
นะครับและโครงการพวกนี้มีสัญญาระยะยาวนะครับเรามีผู้เช่าหลายรายมากนะครับที่มีสัญญาเกิน 10 ปีนะครับซึ่งการที่มีสัญญายาวๆเนี่ยแน่นอนว่าความมั่นคงทางรายได้เนี่ยมันก็จะดีขึ้นไปด้วย
ค่ะ อือฮึ
นะครับผมและเราเองเนี่ยก็ถือว่ามี asset นะครับในทำเลที่เป็น logistic location นะครับในโซนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางบางนาตราดนะครับทางกรุงเทพตอนเหนือนะครับทาง EEC แล้วก็ทางตอนกรุงเทพทางตะวันตก นะครับก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
asset ที่ดีนะครับและเราก็มี performance ที่ดีด้วยอยู่เสมอนะครับเรามีกลุ่มผู้เช่าที่อยู่ในกลุ่มที่แข็งแรงนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
FMCG นะครับ
อือฮึ
e-commerce นะครับแล้วก็กลุ่มของตัว third party logistics นะครับซึ่งผู้เช่า 3 กลุ่มนี้จริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มที่แข็งแรงในช่วงโควิดเนี่ยประเด็นน้อยมากนะครับหลังโควิดมาเนี่ยก็ยังโตได้อีก
ค่ะ อือฮึ
นะครับก็ถือว่ามีความแข็งแรงในค่อนข้างหลากหลายมิตินะครับปีนี้นะครับเราเพิ่มทุนอีกประมาณ 140,000 กว่าตารางเมตรนะครับหลังเข้าลงทุนเนี่ยเราจะมีพื้นที่ภายใต้การบริหารประมาณเพิ่มเป็น
ค่ะ
1.9 ล้านตารางเมตรนะครับแล้วก็
อือฮึ
asset value เราก็จะเพิ่มไปประมาณ 55,000 ล้านบาทนะครับก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
กอง REIT นะครับที่ถือว่าใหญ่แล้วก็มีความมั่นคง นะครับผมและเราเองเนี่ยก็ได้รับการจัดอันดับ Credit Rating ที่ดีมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่ปี
อือฮึ
2019 เป็นต้นมาเนี่ยอันดับ Credit Rating เราเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ A stable
ค่ะเรามีการกระจายพอร์ตที่ช่วยบริหารความเสี่ยงด้วยใช่ไหมคะ
จริงๆก็ต้องบอกว่าการที่เราเองเนี่ยมีการลงทุนเพิ่มเติมในทรัพย์สินทุกปีนะครับแปลว่าเรามี
อือฮึ ค่ะ
asset เพิ่มขึ้นทุกปีนะครับเรามี
อือฮึ
asset ในทั้งในด้านของจำนวน building นะครับ location ที่เพิ่มขึ้นนะครับและตัวผู้เช่าเองที่มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในด้านตัวกลุ่มธุรกิจเองนะครับทั้งในด้านสัญชาตินะครับซึ่งตรงนี้เองนะครับในด้าน
ค่ะ อือฮึ
operation เนี่ยก็ถือว่าเป็นการกระจายความเสี่ยงที่ถือว่าดีมากนะครับที่ผ่านมา
ค่ะ
prove อยู่แล้วนะครับช่วงโควิดหรือช่วงที่มีdownturn
อะฮะ
ต่างๆพวกนี้ occupancy rate นะครับรายได้เราเนี่ยก็ถือว่าโตอยู่ตลอด
อืม
นะครับผมในด้านการจัดการทางการเงินเองเราเองก็มีการดูแล บริหารจัดการเรื่องหนี้ของเราอยู่ในระดับที่ต่ำมาโดยตลอดนะครับฉะนั้นในเรื่องการกระจายความเสี่ยงด้านการเงินเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
key นะครับทำให้เราเนี่ยมี maintain performance ได้ดีมาโดยตลอด
ค่ะเห็นถึงความมั่นคงเห็นถึงการบริหารความเสี่ยงไปแล้วแล้วก็โอกาสการเติบโตไปเรียบร้อยแล้วนะคะและเป็นคำถามที่นักลงทุนต้องสนใจแน่นอนอัตราผลตอบแทนเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆก็ต้องอย่างที่พี่จูนได้เรียนนะครับว่ากอง REIT เราเนี่ยก็ถือว่าเป็นกอง
ค่ะ
REIT นะครับที่มีการจ่ายปันผลมาในระดับที่มั่นคงมาตลอดนะครับตั้งแต่เราตั้งกอง trust มาเลยนะครับในช่วงโควิดเนี่ยเราไม่ได้ปันผลน้อยลงนะครับแล้วก็ในช่วงปีที่แล้วเนี่ยเรามีการจ่ายประโยชน์ตอบแทนเนี่ยก็ถือว่า all time high เลยทีเดียวนะครับในปีนี้นะครับเราเพิ่งมีการประกาศจ่ายประโยชน์ตอบแทนในช่วงของ10เดือนแรกไปนะครับก็ต้องเรียนว่าช่วง10เดือนแรกของปีนี้นะครับมันก็เป็น amount ที่มากขึ้นกว่า10เดือนแรกของปีที่แล้วด้วยนะครับผมเราก็
ค่ะ
expect ว่าหมดปีเนี่ยเราก็จะ expect ว่า rate เนี่ยไม่ควรจะน้อยไปกว่าเดิม
อือฮึค่ะ
นะครับเราคาดการไว้นะครับผม
อือฮึค่ะคุณผู้ชมสนใจแล้วนะคะอยากจะให้คุณอนุวัฒน์นะคะช่วยเปิดโอกาสหน่อยนะคะสำหรับการเข้ามามีส่วนร่วมในการเติบโตในครั้งนี้รายละเอียดในการเพิ่มทุนครั้งนี้มีรายละเอียดยังไงบ้างคะ
เรื่อง filing นะครับเราเสร็จไปแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมีการเปิดจองนะครับในช่วงต้นเดือน
ค่ะ
ธันวาคมนี้นะครับผมและเราเพิ่งมีการ L10 ตัว ราคาสูงสุดไปนะครับที่ราคา 9.6 บาทต่อหน่วยนะครับผมก็รายละเอียดนี้ก็สามารถนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้กับทางธนาคารกสิกรไทยนะครับผม
ค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะคุณจรีพรคะฝากถึงนักลงทุนที่เหนียวแน่นกับเรานะคะและพร้อมที่จะก้าวต่อไปพร้อมกับเรากับการเพิ่มทุนในครั้งนี้หน่อยสิคะ
ต้องเรียนว่าในทางด้านตัวกอง WHART เนี่ยนะคะเรามีความเรียกว่าอะไรตั้งใจมากๆในการที่จะสร้างทั้งตัว asset ที่ดีๆเข้ากอง WHART นะคะซึ่งเมื่อกี้อย่างที่คุณอนุวัฒน์ได้เรียนให้ทราบไปเรื่องการกระจายความเสี่ยงเรื่องทรัพย์สินต้องเรียนว่าลูกค้ารายแรกๆของเราที่เช่าเราตั้งแต่แรกๆที่เราตั้ง WHA Group ขึ้นมาเลยนะคะสัญญาเช่า B2 สุด15 ปีต้องเรียนว่ามีการต่อสัญญา
ค่ะ ต่อเนื่องอา
ครบถ้วนแล้วต่อเนื่องแล้วนะคะแป๊บเดียว15
ค่ะ
ปีแล้วนะคะต้องเรียนว่าหนึ่งสิ่งที่ WHA ทำมาตลอดเลยสิ่งแรกเลยนะเรื่อง quality มาตรฐาน ABU Suite Concept ก็คือมาตรฐานระดับ world class ขึ้นมานั้นอาคารจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน
ค่ะ
2 location logistic location ต่างๆนี้ขึ้นมา 3 กลุ่มลูกค้าที่เราเลือกมานะคือกลุ่มลูกค้าระดับโลกซึ่งมีการเจริญเติบโตต่อเนื่องตลอดเวลาตรงนี้แหละค่ะถึงบอกว่ากอง REIT ของ WHART เนี่ยมีความมั่นคงมากๆไม่ว่าในกลุ่มลูกค้านะคะที่มีการ เติบโตอย่างต่อเนื่องนั้นในการที่เรามีการสร้างงานเสร็จเรียบร้อยเนี่ยฮะลูกค้าหมดสัญญาเช่าก็ยังมีการเช่าเพิ่มอย่างต่อเนื่องขึ้นมานะคะ
อืม
ค่ะเดียวกันเอง WHA Group เองเนี่ยนะคะก็มีการที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องก็จะมีการ monetize asset เข้ากอง REIT ตลอดเวลานะคะและจากประวัติที่ผ่านมา WHART ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังนะคะเหตุการณ์ยังไงก็ตามเรายังจ่ายปันผลยังสม่ำเสมอขึ้นมาตลอดเวลานะคะก็เป็นทางเลือกที่อันหนึ่งนะคะของนักลงทุนที่มองภาพนะคะว่าในภาวะเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนเลยนะคะท่านลงทุนในกอง REIT WHART ตรงนี้น่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่มีความมั่นคงในเรื่องผลตอบแทนสม่ำเสมอค่ะ
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่พร้อมเติบโตไปพร้อมกันนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้สำหรับการจองซื้อหน่วยเพิ่มทุนนะคะประจำปี 2566 สำหรับ Trust WHART กันได้แล้วค่ะ วันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านมากนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
เป็นอีกหนึ่งทางเลือกการลงทุนที่น่าสนใจนะครับลองศึกษากันเพิ่มเติมดู